สวัสดีครับผมพบกับครูจะให้ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาซ่อมเข็มขัดนะครับ มีคนเคยซื้อเข็มขัด เอ่อรีวายรุ่นนี้ไหมครับนะครับรีวายนะครับ แบบนี้ เคยไหมครับ นะครับรีวายไม่รู้แท้ปลอมเดี๋ยวพามาดูชัดๆตรงไฟนะครับอ่าวันนี้ไม่ช่วงเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยว่างก็เลยมาถ่ายช่วง เย็นๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันครับเนี่ยครับผมก็เคยซื้อกันไหมครับถ้าใครเคยซื้อก็ ลองลองซ่อมดูถ้าใครเคยซ่อมแล้วก็แล้วไปก็เงียบๆไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะมี ตรงนี้แต่ผมเมื่อก่อนผมลืมคิดไปสายมันยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันยาวยังไง คืออย่างนี้นะครับตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะครับนะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ดูว่าเข็มขัดเนี่ยจะยาวมากนะครับจะยาวมาก ยาวจนแบบรอบเลยนะครับดูนะครับ เนี่ยจะรอบเลยนะครับรอบเอวมาจนถึงนี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะรอบมาอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าจะหาวิธีตัดยังไงนะครับทีนี้ ผมจะตัดยังไงเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ได้เย็บใช่ไหมครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นด้ายเย็บนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เอะใจเองนั่นแหละนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับว่า ใครที่หาทางออกไม่ได้จริงๆเขาจะแถม แถมที่เจาะรู มาให้ด้วยนะครับเป็นที่ต่อกลางดี พอต่อแล้วมันจะเป็นรูอย่างนี้เลยนะครับแต่ผมต่อไม่ค่อยเนียนเพราะว่าไม่รู้จะเปิดให้ใครดูนะครับมันจะเนียนไม่เนียนไม่เป็นไรแต่มาดูตรงนี้นะครับผมสับสนนิดนึงนะครับเวลา ตั้งแต่ซื้อมาแล้วผมว่าจะตัดยังไงจะให้พอดีเอวนะครับ ผมก็สับสนนิดนึงนะครับว่ามันไม่มีที่ออกผมก็พยายามดึงอย่างนี้นะครับ พยายามดึงมันก็จะหมุนได้แค่นี้ผมก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไงมันถึงจะ ถึงจะได้แต่พอดีใส่ไปใส่มามันหลุดครับ มันหลุดออกอย่างนี้ผมก็เลยเก็ตเลยว่าอ๋อมาดูตรงนี้มันครับ ดูตรงนี้มันมีหัว ไขควงเล็กๆอยู่นะครับมันก็จะมาทะลุกับตรงนี้นะครับเพื่อว่าให้ให้เราขันน็อตเพื่อให้มันไปยึดกับหนังตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับวันนี้วันนี้จะมาซ่อมกันเล่นๆดูนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับที่สำคัญมันเป็นหัว เกลียวเล็กๆนะครับก็ต้องดูก็ต้องใช้ ไขควงที่มันเป็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่หัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยใครที่มีแบบนี้ก็ ก็นำมาใช้ได้เลยนะครับหรือใครจะมีแบบนี้แต่ว่าถ้าแบบนี้มันมันใหญ่เกินไปคงไม่ได้ต้องใช้แบบนี้แล้วแหละนะครับตัวใช้เล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ หัวเล็กๆนะครับเล็กๆอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปซ่อมกันครับผม มาแล้วก็จะหมุนออกเลยนะครับ โอ้ไม่ได้ครับ อันนี้ยังใหญ่ไปนะครับไม่ได้เลย แต่โชคดีครับเรามี กล่องเครื่องมือแบบนี้นะครับมันก็จะมีตัวเล็กอยู่เนี่ยอันนี้เล็กสุดแล้วนะ คือเล็กสุดแล้ว นะฮะ ลองดูถ้าไม่ได้ก็คือจบแล้วไม่ได้เลย ลองดูซิ เออได้ครับได้แล้วหมุนได้หมุนได้อ่าหมุนขึ้นมาแล้ว นะครับ เข็มขัดก็ยังซ่อมยากเนาะพี่น้องเนาะ เออเนี่ยหมุนได้แล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นหัวสกรูอย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นหัวสกรูอย่างนี้ หูไม่ยอมหลุดด้วยนะเออในหลุดแล้วเนี่ยครับ อีกอันนึงครับ ออกง่ายมากทีนี้แหมหลุดแล้วเห็นไหมครับหลุดแล้ว เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย โอเคทีนี้ก็แยกจากกันได้แล้วนี้ก็จะ เราก็จะตัดตามความต้องการของเราเลยนะครับว่าจะเอายาวแค่ไหนนะครับนี่มันยาวเกินไปนานแล้วแหละแต่ไม่รู้วิธีแก้ <laughs> หรือว่าโง่ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่รู้วิธีแก้ว่าจะแก้ยังไงดีจะตัดตรงไหนออกอย่างเงี้ยตัดตรงนี้ก็ตัดตรงส่วนปลายก็ไม่สวยใช่ไหม อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะครับการที่ซื้อเข็มขัดมาต้องสังเกตนะครับว่า เขามีวิธีแก้ยังไงเราเรานี่โง่เองนะครับไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเผื่อใครไม่รู้ไงคลิปนี้ก็เลยมาถ่าย เล่นๆเผื่อมีคนดูนะครับผมเอาละครับก็จะแยกออกจากกันแล้วก็จะดึงป้ายไว้จะติดป้ายเหมือนเดิมเพื่อว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นรีวาย นะครับอ่ะทีนี้ก็ผมก็จะวัดขนาดเอวก่อนนะครับว่าขนาดรอบเอวมีขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะใช้ กรรไกรนี้ตัดเลยนะครับนะครับก่อนอื่นก็วัดขนาดของรอบเอวก่อนนะครับ ก็ไม่ให้มัน ยาวจนเกินไปนะครับ นะครับก็จะให้มันอยู่ประมาณ ถึงนี่พอดีพอดีนะครับถึงนี่ระหว่างนี้นะนอกนั้นเราจะตัดออกนะครับ แล้วเราจะตัดออกโหเยอะเหมือนกันนะขนาดนี้เลยนะครับตัดออกประมาณนี้เลยนี่ครับ การตัดก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับว่าใครจะ ให้มันอยู่ระดับประมาณใดแต่ผมจะเอาประมาณฝ่ามือให้มันเหลือๆเยอะๆหน่อยนะครับเผื่อไว้ไว้เผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็จะตัดเลยนะครับ เพราะว่ามันมันเหลือมันล้นไปเยอะนะครับผมจะตัดประมาณนี้แหละ ตัดยากมาก โอ้โหใช้แรง กรรไกรไม่ค่อยคมเห็นไหมครับมันไม่ไปเลยอ่ะ อื ตัดเบี้ยวด้วยนะทีนี้กำเลย มันไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ง่ายนะครับ เห็นไหมขนาดได้ยังไม่ขาดเลยครับ นะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับอ่ะก่อนอื่นก็ผมจะลองทำตามเขาดูนะครับทำเป็นแบบนี้ดู นะครับเดี๋ยวจะใช้ คัตเตอร์นะครับในการทำหรือไม่ก็กรรไกรก่อนนะกรรไกรก่อน หมายไว้ อ่ะได้ละได้ละ ประมาณนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวจะลองตัดตัดเข้าไปดูสักหน่อย ตัดยากอยู่นะเพราะว่า เป็นหนังอะนะ ถ้าเป็นกรรไกรกรรไกรเหล็กๆที่เขาเคย เคยเห็นเขาทำรองเท้าหนังไหมเขาจะมีกรรไกรเหล็กๆที่คมๆอ่ะได้ดีเลย ไม่ออก <laughs> ไม่ออกครับเดี๋ยวผม หาคัตเตอร์ก่อนได้แล้วคัตเตอร์แล้ว ค่อยจิ้มออกครับค่อยจิ้ม แล้วก็แทงมันลงไปแล้วครับ ข้างยากนิดนึงเนาะ มาเป็นหนังนะครับ แต่ถ้าใครมีวิธีดีที่ดีกว่านี้ก็ดีไปแต่ผมเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ช่างนะครับผมนี่ช่างช่างหัวมัน ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปตามสไตล์ที่ตัวเอง พี่จะมีได้นะครับไม่ได้ช่างนะครับ ผมส่วนใหญ่จะเป็นช่างหัวมันส่วนใหญ่ นะเรียบร้อยแล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ครับ ทีนี้มาดูกันครับ ก็สวมเข้าไปเลยนะครับดูไอเชือกดีๆครับเชือกให้มันเก็บมุมให้มันเรียบร้อย นะครับ ไม่ค่อยเข้าเลยเพราะว่าอันนี้เหล็กนี่มันมันใหญ่นะครับเห็นเหล็กตัวนี้ไหมครับ จะมีเหล็กอยู่ข้างในเห็นไหมครับ มันใหญ่เดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงนี้ออกอีกครับ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับก็ลองสวมดูเลยนะครับผม เนี่ยเข้าได้นะครับ ถ้าอย่างนี้มันจะเข้าได้ นะครับเข้าไปลึกเลยทีเดียว นะครับอ่า ถ้าจะเอาป้ายใส่เหมือนเดิมก็ก็ใส่ป้ายเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้ นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยครับผม สวม เข้าไปพร้อมป้าย ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ <laughs> โอ้ย นะโอเค สวมเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ แต่มันก็ถ้ามีป้ายมันก็แน่นขึ้นนะ แต่ก็ไม่รู้จะใส่ทำไมเนาะป้ายแต่ใส่ก็อยากใส่ครับใส่เข้าไปเถอะ แน่นแล้วครับเนี่ยแล้วก็มา น็อตครับนี่น็อตตัวเดิมเลยนะครับนี่ ขันเข้าไปเหมือนเดิมครับง่ายๆจุดนี้ โอ้ก็ไม่ง่ายนะมันเข้ายากอยู่ เออเดี๋ยวเข้าเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันต้องใช้พลังครับ จะขันในกล้องไม่ได้เลยแต่แต่มันเข้าไปแล้วแหละแต่มันเข้าไปไปไม่สุดนะครับ ยังหายไม่ได้เลยเนี่ย หายแล้วหายากเลยทันทีนะเนี่ย ไปไหนอะ ต้องดันไว้ด้วย นี่ก็ขันเข้าให้แน่นๆเลยนะครับ นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ดีครับ หมุนได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ ครับเรียบร้อยครับ ตรงนี้ไม่ค่อยเข้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เข้าไปลึกอยู่นี่ก็มันก็พอจิกได้แหละ นะครับดึงแล้วไม่มันมันแน่นดีนะครับก็โอเคครับผม ครับก็เดี๋ยวมาลองดูครับก็นี่นะครับเนาะสตูดิโอจำเป็นครับก็ยังไม่มีเงินสร้าง ที่จะมีส่องสว่างที่ชัดเจนนะครับก็ ดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับครับผมก็ ไม่ยาวจนเกินไปครับก็อยู่ประมาณนิดนึงนะครับแต่นี่ต้องเจาะรูใหม่อีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีสไตล์ก็พามาซ่อมเข็มขัดนะครับเพื่อจะใช้งานต่อไปแล้วก็ เอาไว้ใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีเงินค่อยซื้อใหม่นะครับพอดีมันยาวแล้วมันหลุดด้วยนะครับดังนั้น ใครที่ใช้เข็มขัดยี่ห้อนี้ก็ลองลองทำดูแล้วกันนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีสไตล์เอ่ยคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม